แม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้กะลุงเองกะมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ลงสวนพี่น้อง กะมาหาเก็บหน่อไม้แหละพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้เมืออ่อมพี่น้อง กะเลยมาพ้อป่าผักขะแยงพี่น้องเอ้ย กะสิเล็ดเมือใส่แกงหน่อไม้นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเมือตากแห้งไว้นำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงฤดูแล้งแล้วแหละพี่น้อง ก็เลยสิเก็บเมือตากไว้พี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ผักขะแยงงามงามพี่น้อง เบิ่งพุ้นป่าเพิ่น เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย พุ้นพี่น้อง พี่น้องเห็นดอกผักขะแยงอ่อนๆ จังซี่ พี่น้องคิดอยากหยังพี่น้อง สำหรับลุงกะเห็นดอกผักขะแยงจังซี่พี่น้อง คิดอยากตำหมากถั่วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวใหม่ๆ นะพี่น้อง ตำหมากถั่วขึ้นบาดนี่พี่น้อง ผักขะแยงคุ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ งามงามพี่น้อง หอมดอกขะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ <laughs> พี่น้องเบิ่งแน่ สะออนพี่น้องเอ้ย งามคัก นึกถึงเพลงของพี่นางเด้อพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวสิเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงสิเอาเมือกินกับตำถั่วพี่น้อง พุ้น สะออน สะออนคักพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ ป๊าด ตาสะออนพี่น้องเอ้ย ลุงก็สิเว้าหลายอย่างพี่น้อง นี่ สิม้วนเอาเลยพี่น้องเอ้ย สิมาตากแห้งไว้กินยามแลงพี่น้อง นี่ เบิ่งพี่น้อง หลายหลายพี่น้องเอ้ย หอมพี่น้อง มาคุยตำหมากถั่วพี่น้องเอ้ย คือเอามีดมานำพี่น้อง ถ้าเอามีดมานำสิได้งามกว่านี้พี่น้อง ก็หักปาดเอาโลด สิห้าวเลยพี่น้องเอ้ย ดอกเพิ่นงามงาม นี่ เอาหักมันจะเอาพี่น้อง จะเอามาปลูกไว้นำพี่น้อง เพราะว่าหน้าแล้งมันบ่ค่อยมีแหละพี่น้อง ถ้าเฮาตากแห้งไว้อย่างเดียวมันก็บ่หอมคือผักขะแยงสดพี่น้อง เฮ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้น ดอกมันพี่น้องเอ้ย หอมคักพี่น้อง ถ้าเห็นมันงามจังเลยพี่น้อง ก็ได้เป็นตาสะออน เดี๋ยวเมือตากไว้กินยามแลงพี่น้อง เมื่อใดขี้คร้านออกมาท่งมาท่ากัน ดึงเอาแจเฮือนออกไปน้อง ไว้ใส่แกงหน่อไม้ <laughs> ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງ อ่อนเพิ่นพี่น้อง งามๆ ยอมทั้งหญ้าทั้งหยังพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง บาดนี้ ได้ถุงบักใหญ่ <laughs> ได้เต็มถุงบักใหญ่พี่น้อง นี่ กินเป็นเดือนก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย ผู้ หลายหลายพี่น้อง พุ้น เบิ่งแหน่ ป่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย งามคัก นี่ นี่ป่านี่กับพี่น้อง เห็นปะ พุ้นกำลังเป็นดอกงามๆ พี่น้อง เอาละ บาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงก็สิไปหาหน่อไม้ก่อน ก็มาฮอดกอหน่อไม้พอดีพี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่พี่น้อง โอ้ย เหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย ผู้ เหี่ยวเบิด เด้พี่น้อง หน่อเพิ่น นี่พี่น้อง เดี๋ยวทำ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้ เพิ่นยาวเบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เหี่ยวเบิด ผู้ อันเด้พี่น้อง เหลืออยู่สองสามหน่อก็พอแกงอยู่ดอกวะ เดี๋ยวสิ ได้ละหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย นี่ เจ้าเพิ่นบ่มาบ่น้อนี่เนาะพี่น้อง มาลอยของเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาเห็นเนี่ยเป็นเรื่อง มา ปลอดภัยพี่น้อง ไปอีกกอหนึ่งพี่น้อง กอนี้อีก โอ้ย กอนี้ยังบ่มี กำลังออก พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย เอาสามหน่อนี่ก็พอ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิให้พี่น้องเอ้ย งามๆ ครับ เดี๋ยวสิเมือแม่บ้านเพิ่นแกงพี่น้องเอ้ย มดแดง ก็เอาแหละพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าย่านเจ้าของเพิ่นมาเห็นพี่น้องเอ้ย ก็ขออวยชัยให้พรให้แก่พ่อแม่พี่น้อง จงมีสุขภาพเข้มแข็งเบิดจุผู้จุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย